คงไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์แล้วแหละเขาทำอะไรกันอยู่ผมไม่รู้ผมก็คิดว่าณตอนนี้มันมีโอกาสมากที่ผมจะต้องตกเป็นแพะ ซึ่งผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ได้แต่คิดในใจว่า ตะพลนะตะพล ไม่รู้ทำไมป้าแตนคิดอย่างนี้คิดว่าตะพลนะตะพลเนี่ย
ทำไมพระในฝันผมต้องเอาจีวรคลุมหน้าเพราะ
เรารีบไปส่งผ้าแต่ผ้าท่านนั่งในรถนั่งรออยู่ก็ก็เลยรีบกลับเข้ามาเพราะผมต้องไปธุระให้เสร็จผมก็รีบไปรีบกลับ เพราะว่าไปที่อำเภอหนองสูงฝนฝนกำลังตกก็เลยปิดโทรศัพท์ไม่ได้สื่อสารกันเพราะตอนนั้นประมาณชั่วโมงกว่าก็ได้โทรกลับมาสอบถามแม่เขาบอกว่าหาเจอหรือยังแม่บอกว่าหาไม่เจอตอนนั้นก็ตกใจครับ คือจะกลับก็กลับไม่ได้แล้วผมก็รีบไปรีบกลับ
เกือบชั่วโมงกันนะ
ตรวจที่รถเพื่ออะไร
อืม อย่างที่ถามอีกครั้งหนึ่งเนี่ยฮะก็คือสมมติถ้าเกิดว่าทุกอย่างเนี่ยตำรวจบอกว่าโอเคไปตรวจแล้วมี ดี เอ็น เอ ของลุงอยู่ที่ศพของน้องมีเหงื่ออาจจะมีเส้นผมหรืออะไรก็แล้วแต่หล่นอยู่ในบริเวณนั้นลุงจะทำยังไง
ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับถ้าในเมื่อเจ้าหน้าที่เขามั่นใจว่าเป็นฝีมือผมผมก็ต้อง ยอมรับไปตามสภาพอะครับ
อ้าว ยอมรับตามสภาพเลยเหรอถ้าเขาบอกว่ามีงั้นแล้วลุงจะไม่สู้อะไรเลยเหรอ
สู้ก็ต้องสู้ในชั้นศาลใช่ไหมครับถึงจะสู้เขาได้ครับ
อ่า อ่า
ไม่นานแล้วสำหรับคนร้ายและคนที่ทำร้ายเรา
มีประเด็นนะครับ จะมีหมายออกมานะครับ
กรรมก็ทำงานกับคนที่ทำคนบริสุทธิ์
นะครับไม่อยากจะเป็นคนหิวแสง จาไม่เพราะพูดจาหยาบคายนะครับ
ทางเขาเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นเริ่มมีการหาผลประโยชน์จาก คดีน้องถูกไหมคะ เริ่มมาสร้างพญานาคนะคะ
เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วสำหรับคนร้ายและคนที่ทำร้ายเรา แม่คนเมื่อกี้เข้ามาว่าเลยไม่นานนะคะ คนเมื่อกี้เข้ามาว่าเลยเวลาอีกไม่นานจ้ามาสั่นป้าก็เลยจัดให้ค่ะใช่ค่ะกรรมกำลังทำงานค่ะ กรรมกำลังทำงานกับคนที่ทำคนบริสุทธิ์ เขาบอกว่าทำไมเป็นผู้ร้ายให้มันอยู่สบายสบาย ผู้ร้ายพวกคุณยัดเยียดให้ไง หมาถ้ามันโดนรังแกบ่อยๆทุกคนจะมองว่าเป็นหมานะเป็นสัตว์สังคมอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเวลามันจนต่อแล้วมันไม่ทำอะไรผิดเนี่ยนะมันก็สู้หลังจนฟ้าเหมือนกันเนาะ ถึงเป็นญาติเราก็จะไม่ละเว้นเหมือนกัน เอาลุงไปถ่ายรูปหรืออะไรหลายอย่างเนี่ยมันมันตรงข้ามกับสิ่งที่เขาพูดเพราะฉะนั้นป้ายังเขาชี้แจงตรงนี้กับป้า
เมื่อกูเป็นใครไอ้เหี้ยกูไม่